ซึ่งในเวลานี้ค่ะผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่ระหว่างการเยือนฮ่องกงนะคะแต่ว่าท่านก็ยังคงติดตามสถานการณ์แรงงานไทยในอิสราเอลอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็สั่งกองทัพอากาศเตรียมความพร้อมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อที่จะพร้อมอพยพคนไทยกลับมาที่เมืองไทยนะคะโดยที่ล่าสุดท่านแจ้งว่าได้รับรายงานว่าตอนนี้มีตัวเลขของคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างน้อยสองรายค่ะ โดยที่ช่วงเช้านะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีนบรูไนดารุสซาลามและมาเลเซียรวมถึงสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการนะคะช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมค่ะโดยท่านนายกระบุว่าได้พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะว่าให้เตรียมเครื่องบินให้มีความพร้อมถึงแม้ว่าเวลานี้น่านฟ้าปิดแต่ว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจต้อง standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่หนึ่งเที่ยวบินเนี่ยสามารถพาคนไทยกลับมาได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม คนค่ะซึ่งก็มีแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่ขัดแย้งเนี่ยประมาณ ห้าพัน คนนะคะและท่านนายกก็บอกว่าได้ให้เบอร์โทรศัพท์กับท่านทูตไทยประจำอิสราเอลไปด้วยเพื่อให้รายงานประจำวันยืนยันว่าตอนนี้ตึงเครียดอยู่นะคะแล้วก็ยังคงเดินหน้าไปในทิศทางที่ไม่ได้ดีขึ้นซึ่งนายกได้แจ้งทูตไทยที่อิสราเอลว่าสามารถเอาเครื่องบินไปคอยไว้ได้เลยจะได้มีความรวดเร็วแต่ว่าปัจจุบันน่านฟ้ายังไม่เปิดนะคะสำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะล่าสุดหลังจากที่เดินทางไปถึงที่ฮ่องกงเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็แจ้งว่าได้รับรายงานเพิ่มเติมจากคุณพันภาจันทรารมเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟนะคะว่ามีคนไทยเสียชีวิตสองรายจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะส่วนคนไทยที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ของอิสราเอลค่ะนายกรัฐมนตรีระบุว่าตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้ก็ยังคงต้องรอคอยการรายงานอยู่นะคะซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าถูกจับตัวไป สิบเอ็ด คนนายกก็ย้ำว่าแม้ว่าตนจะเดินทางไปต่างประเทศแต่ก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็คงจะต้องมีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือโดยได้สั่งการให้นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศที่เดิมจะเดินทางร่วมไปกับนายกด้วยว่าไม่ต้องไปแล้วให้อยู่ดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นห้ามออกจากบ้าน นะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศไปว่าเครื่องบินกองทัพอากาศเตรียมพร้อม น่านฟ้าปิด แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็ standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีคณะแพทย์ ที่จะเดินทางไปด้วยเหตุการณ์ก็ยัง confirm ว่ายังตึงเครียดอยู่ แล้วก็ เดินหน้าไปในทิศทางที่ ไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เป็น ทางการเรามันมีความน่าเป็นห่วงครับ
แผนอพยพคนไทยของเรานี่อยู่ในระดับไหนแล้ว ที่แผนอพยพนะคะ
ผมไม่ทราบศัพท์ทางการนะครับว่าอยู่ในระดับไหนแต่ว่าเป็นระดับที่มี ต้องมีความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับพร้อมทันทีที่จะไปครับแน่นอนครับติดตามตลอดครับเมื่อกี้เบอร์ทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยก็มีเบอร์กันนะครับก็ reconfirm เบอร์กันทีว่าติดต่อผมได้ตลอดเป็นเป็นธรรมดาครับการที่มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เราที่เรา ที่เราเสียใจแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นประชาชนคนไทยซึ่งไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง นะครับเราเรามีความกังวลครับมีความไม่สบายใจอย่างมากครับ